มาถึงวันนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตมันสอนชีวิต ทุกวันเลยอะ มันให้อะไรกับพี่นกได้ทุกวันเลยอะถ้าเราแบบมองกับมันดีๆแล้วก็มีสติ
ครับ ครับ อืม
ถ้าเราไม่ฟุ้งซ่านนะโหมันแบบมีอะไรดีตั้งเยอะ
อืม
โชคดีแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเรามีไอ้นี่อยู่
อืม
3 ปีที่ไม่มีงานแต่เราได้อยู่บ้านเว้ย
อืม
ได้เก็บห้องที่มันโอ้โหเป็นแบบรกเป็นรังหนูได้เอาไปบริจาคยังมีแบบ
อืม
ทำกับข้าวให้หลานกินนั่งเล่นกันดูซีรีส์ได้ เฮ้ยมันก็ดีแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะพี่นกแทบไม่ได้อยู่บ้านเลยเดินเข้าบ้านมาคือเอากระเป๋าวางกุญแจวางขึ้นห้อง
อืม
อาบน้ำล้างหน้าสระผมเตรียมงานที่จะต้องไปท่องบทเตรียมอะไรเนี่ย
อืม ชีวิตเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะ
เป็นอย่างนั้นมาตลอด
โห
โต๊ะกินข้าวไม่เคยใช้ ไม่เคยอยู่บ้านกินข้าวไม่เคยเลยพี่นกชายไม่เคยเดินรอบบ้าน เพราะว่าไม่เคยอยู่บ้านไม่เคยมีเวลาต้องอยู่บ้าน
เข้ามานอนแล้วออกเข้ามานอนแล้วออก
อย่างนั้นเลยค่ะใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงๆ